สวัสดีค่ะทุกคน มีใครมีปัญหาแบบไปปิ้งแคมป์แล้วไม่มีที่ดับไฟบ้างไหม วันนี้หนูจะมาแนะนำนี่เลย สเปรย์โฟมดับเพลิงนะคะ ตัวนี้นะคะ เหตุฉุกเฉินติดรถใช้ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีติดรถแบบไฟลัดวงจรเกิดเหตุไฟไหม้ไฟแบบ ทุกคนอยู่ดีไฟแบบมันไหม้อ่ะ หนูแนะนำตัวนี้เลยนะคะ มีที่แขวนให้อย่างนี้เลยนะคะ สามารถติดกับผนังได้เลยนะคะ ราคาไม่ถึง200 บาทนะขวดนี้นะ แต่ราคาหน้าร้านคือ 300 อัพเลยนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะมีแบบ ที่แบบล็อกฝาผนังได้ด้วยนะคะ แบบเหมาะกับพี่ๆที่ทำงานนะคะ สามารถซื้อติดไว้ที่ทำงานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เกิดเหตุไฟไหม้บ่อยมากทุกคนหน้าร้อนช่วงนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถจิ้มในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะพกพาสะดวกทุกคนแบบนี้ พี่ๆแค่เปิดฝาแล้วก็ใช้ฉีดแบบ ได้เลยอ่ะเหมือนแบบขวดแบบ พวกฉีดมดฉีดแมลงนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานง่าย ใครที่สนใจก็จิ้มได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสเปรย์โฟมดับเพลิงนะ